四多七六。
Labumba.
พอละพอละมาละมาละ
De gratia.
อ่ะ แป๊บเดียวเสร็จ เดี๋ยวก่อนนะ ต้นร้องก่อนใช่ไหมลูกต้นเต๋าพชา ให้ต้นอยู่กลางลูกใครก็ได้อ่ะข้างในหันหลัง ใกล้ๆกัน อ่ะฮะหันทีละคนตึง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 เดี๋ยวกันนะเอาเต๋าหันก่อน ดึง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 คนละท่อนเลยนะแล้วพอเสร็จปุ๊บเป็น ดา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 1 2 3เดินเร็วเดินเร็ว
ขวาซ้ายขวา
1 2 3มันจะเดิน มันจะลาก1 2 3 1 2 3เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเอาแล้ว แววตามีแววตากันมาก
เดินก็เท่แล้ว
1 2 3 1 2 3
เต๋า
ตึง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 
ต้น อย่างนี้เลย
ตึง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 
เดี๋ยวก่อนเดินอย่างเดียวเลยเดินลากเดิน3 ก้าวลาก3 ก้าวลาก1 2 3 1 2ย่อย่อย่อยืดย่อย่อยืดเดินไปเรื่อย5 6 1 2ยืด1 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 2ยืด
ขวาไปก่อนนะครับ
อ่ะฮะ ย่อย่อยืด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 9 9 9เลยลูกต้น5 6 7 8 9 9ยืด9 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 9ยืด เป็น7 8 1 2 3 4 5 and 6 7 8เอาใหม่5 6 7 8ไปย่อย่อ2 3 4ไป5 and 6 7 and 8